กินควายกันดิบๆ พิธีกินดงครับ ดังก้องไปทั่วโลกกับประเพณีกินดง ที่ร่างทรงปู่แสะย่าแสะ ซดเหล้ากัดกินเนื้อควายดำที่ชาวบ้านล้มควายหนุ่มเซ่นดวงวิญญาณ เพื่อให้บ้านเมืองร่มเย็นเป็นสุข สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปแรก ตัวอย่างที่ตื่นเต้น เรียกคนดูให้รับชมในคลิปต่อๆไปของข่าว9ล้านวิว เมื่อสภาวัฒนธรรมตำบลแม่เหียะ จังหวัดเชียงใหม่ จับมือทุกภาคส่วนจัดเลี้ยงดงประจำปี 2567 ประเพณีเก่าแก่ตามความเชื่อ และพิธีกรรมโบราณที่สืบทอดกันมาหลายชั่วอายุคน นานกว่า 200 ปี ล้มควายหนุ่มเซ่นดวงวิญญาณปู่แสะย่าแสะ ผู้คุ้มครองปกปักรักษาผืนป่าดอยสุเทพ ดอยคำ วอนขอช่วยดูแลบ้านเมืองให้ร่มเย็นเป็นสุข และทรัพยากรอุดมสมบูรณ์ ก็เมื่อวันที่ 20 มิถุนายน 2567 ที่บริเวณสำนักงานอุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุยที่ 4 แม่เหียะ หมู่ที่ 2 ตำบลแม่เหียะ อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ สภาวัฒนธรรมตำบลแม่เหียะ และเทศบาลเมืองแม่เหียะ ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดพิธีเลี้ยงดง และพิธีเลี้ยงผีปู่แสะย่าแสะประจำปี 2567 ซึ่งเป็นประเพณี และพิธีโบราณของชาวบ้านในพื้นที่ที่สืบทอดกันมาหลายชั่วอายุคน และจัดขึ้นในช่วงเดือน 9 เหนือ เป็นประจำทุกปี โดยมีประชาชนและนักท่องเที่ยวเข้าชมจำนวนมาก
เปิดทางให้ปู่น้อย เดี๋ยวฟังลำไปเนอะ ได้ยินจะไปลักเข้าไปทางในเนอะ ฟังเอาไปเชื่อ เดี๋ยวก่อน ใจเย็นๆ เดี๋ยวย่าจะมาอยู่
การจัดงานครั้งนี้เริ่มจากการนำข้าวตอกดอกไม้ ผลไม้ อาหารคาวหวาน บวงสรวงศาลรูปปั้นปู่แสะย่าแสะ บริเวณทางขึ้นพระธาตุดอยคำ จากนั้นมีการรำบวงสรวงดวงวิญญาณปู่แสะย่าแสะ และมีขบวนอัญเชิญพระบฏที่อยู่ในหีบ ซึ่งเป็นผ้าที่มีรูปวาดของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ปางห้ามญาติที่มีอายุเก่าแก่กว่า 100 ปี สร้างขึ้นตั้งแต่ปี พ.ศ. 2469 เข้ามาในบริเวณพิธีเลี้ยงดง ต่อจากนั้นพระครูอาภาภัสรัตนธาดา เจ้าอาวาสวัดต้นปิน เจ้าคณะตำบลแม่เหียะ ได้เป็นผู้นำสวดประกอบพิธีทางศาสนา ก่อนจะนำพระบฏมาผูกห้อยต้นไม้บริเวณที่มีการเลี้ยงดง ซึ่งจะเห็นได้ว่าหลังจากนำพระบฏขึ้นแขวนต้นไม้แล้วไม่มีลมแม้แต่น้อย แต่พระบฏจะแกว่งไกวไปมา เป็นที่น่าอัศจรรย์ ประชาชนและนักท่องเที่ยวที่เห็นต่างพากันยกมือไหว้ ก่อนจะถ่ายวิดีโอเก็บไว้เพื่อเป็นที่ระลึก และส่งต่อในเพื่อนฝูงญาติพี่น้องให้ดู ซึ่งจะจัดให้ชมในคลิปต่อไป เพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำคลิปดีๆ ให้ท่านได้รับชม ช่วยกดติดตามหรือ Subscribe กดถูกใจ กดแชร์ และกดสั่นกระดิ่งให้ด้วย ขอบคุณครับ บริษัทชวิสาโซน ผู้ผลิตและจำหน่ายเครื่องทำโอโซนรายแรกของเมืองไทย ที่จดลิขสิทธิ์ไว้เมื่อ 20 ปีที่ผ่านมา สร้างก๊าซโอโซนที่มีคุณสมบัติฆ่าเชื้อโรคได้รวดเร็ว ทำลายกลิ่นสารเคมีและก๊าซพิษที่ไม่พึงประสงค์ได้อย่างดีเยี่ยม วนัสนันเชียงใหม่ จำหน่ายของที่ระลึกของฝากหลากหลายชนิด ตั้งอยู่สามแยกเชียงใหม่แม่โจ้ วงแหวนรอบแรก โทร 053 240 829 หมู่บ้านใจแก้วเอราวัณ บ้านแห่งคุณภาพ บริหารงานโดยป้าแดงหรือคุณจันฉาย ใจสัน ราคาไม่แพง มีมากกว่า 30 โครงการ บริษัทชวิสาโซน ผู้ผลิตและจำหน่ายเครื่องทำโอโซนรายแรกของเมืองไทย ที่จดลิขสิทธิ์ไว้เมื่อ 20 ปีที่ผ่านมา สร้างก๊าซโอโซนที่มีคุณสมบัติฆ่าเชื้อโรคได้รวดเร็ว ทำลายกลิ่นสารเคมีและก๊าซพิษที่ไม่พึงประสงค์ได้อย่างดีเยี่ยม วนัสนันเชียงใหม่ จำหน่ายของที่ระลึกของฝากหลากหลายชนิด ตั้งอยู่สามแยกเชียงใหม่แม่โจ้วงแหวนรอบแรก โทร 053 240 829 หมู่บ้านใจแก้วเอราวัณ บ้านแห่งคุณภาพ บริหารงานโดยป้าแดงหรือคุณจันฉายใจสัน ราคาไม่แพง มีมากกว่า 30 โครงการให้ ข้าวขาวหอมมะลิ ตำบลหนองแหย่ง หุงขึ้นหม้อ หอม ขาวและนุ่ม ติดต่อท่านกำนันสุนทรชัยศรีอ้าย